สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสวนไผ่ทองสุกดีจะนำทุกท่านนะครับ ไปตัดหน่อไม้ในแปลงกันนะครับ วันนี้วันที่ 24 นะครับ เดือนตุลาคม 2567 นะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายๆนะครับน่าประมาณสักบ่าย 3 โมงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาตัดหน่อไม้กันนะครับ หน่อไม้ในสวนเนี่ยครับเราไม่ได้ตัดมาประมาณ 3 วัน 3 วันแล้วนะครับ หน่อไม้มันก็จะยาวนิดนึงนะครับมันจะยาวนิดนึงเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เพราะว่า3 วันละเราไม่ได้ตัด เพราะทางบ้านก็ยังยุ่งๆนะครับ พอดีครับยายไม่ค่อยสบายนะครับ คนตัดก็ คนที่ดูแลนะครับพี่แหม่มที่ดูแลอยู่นะครับ ก็ต้องไปดูแลคุณยายนะครับ ก็เลย ผมนะครับก็ต้องเดินทางมาจาก ชลบุรีนะครับ พัทยานะครับ วันนี้ผมมาตัดแต่งกอแต่งกิ่งนะครับ กอเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะตัดหน่อไม้นะครับ คลิปนี้อาจจะมีเสียงเครื่องยนต์เสียงเลื่อยเครื่องนะครับ พอดีอยู่ข้างๆสวนเนี่ยนะครับ มีการตัดกิ่งไม้อยู่นะครับ คงไม่เป็นไรเนาะนะครับ วันนี้นะครับสวนไผ่ทองสุกดีจะนำพาทุกท่านนะครับ ไปตัดหน่อไม้กันนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้ประมาณ1 ไร่นะครับ ไปกันเลย คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเริ่มตัดหน่อนี้เป็นหน่อแรกนะครับ เราจะใช้มีดนะครับ ใช้มีดแบบนี้นะครับ ตัดเราจะใส่ในถังสีนะครับ มาดูกัน นะครับหน่อนี้ก็ประมาณสัก 3-4 ขีดได้นะครับ หรือจะครึ่งกิโลไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราได้ละ ตรงนี้ก็จะมีอยู่2หน่อนะครับ นี่หน่อหนึ่งนี่หน่อหนึ่งเราจะตัดหน่อนี้ ใช้มีดเสียบเลย นะครับจะมีหน่อ ขึ้นตรงนี้อีกหน่อหนึ่งนะครับ นี่ครับอีกหน่อหนึ่งอยู่นี่หน่อหนึ่งส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตัดเป็นแถวๆนะครับ เราจะตัดไปเป็น2แถวนะครับ กันลืมนะครับ เดี๋ยวมันจะหลงนะครับ เราจะตัดเป็นแถวๆไปนะครับบริเวณตรงนี้1ไร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้หน่อไม้กี่หน่อนะครับ หน่อนี้อ่อนมาก อ่อนมาก ถ้าใช้เป็นเลื่อยขอน่าจะดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยปรับเปลี่ยนดูอีกทีหนึ่งแล้วตอนนี้เราไม่มีเลื่อยขอนะครับเราใช้ มีดปลายแหลม ตัดไปก่อนแล้วกันนะครับ กอนี้มีหลายหน่อเลยนะครับรอบกอเลยนะครับประมาณ 7-8 หน่อ หน่อนี้ครึ่งกิโลกว่านะครับ เอาไว้มันตัดวันใหม่ดีกว่าไหม จะอ่อน กอนี้ยาว ไปแล้วครับ กอนี้ยาวแล้วครับแต่เราก็ต้องตัดออก ยังอ่อนอยู่เลยครับ หน่อนี้ค่อนข้างจะเล็กไปนิดนึง อันนี้มีมด เคาะก่อน น่าจะเกือบกิโลนะครับ หน่อใหญ่มาก มีมดมีมด น่าจะกิโลหนึ่ง จะเต็มถังแล้วครับ เมื่อกี้เอาไปเทไว้แล้วถังนึงไม่ไหวครับ หนักมาก 3 หน่อ 1 2 3 ตัดออกให้หมดเลย กอเดียว3ดอกนี่ก็กิโลกว่าละเกือบ2กิโลแล้วมั้ง เสร็จแล้วครับคุณผู้ชม เหนื่อย นี่ครับ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็น่าจะหลาย โลอยู่เนาะ ไม่ได้ตัด3วันละแต่ก็ยังมีเหลืออีกนะครับอีกวัน2วันก็สามารถตัดได้อีกเยอะอยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชั่งกันดู ว่าทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยวันเนี้ย จะได้กี่โล เหนื่อยปกติจะเป็นพี่แหม่มเป็นคนตัด เรานานๆได้ออกแดด แทบจะไม่ไหวเลย เหนื่อยลองดู เอาอะไรมาจด โอ้เนี่ยเกือบโล โลกว่า4กิโล ลงก่อน ลองดูนะ4กิโล อันนี้4กิโลละ4กิโล อันนี้โอ้โห1กิโลเป๊ะเลย1กิโลเป๊ะ อันนี้โลกว่า4กิโลนิดๆอ่ะ ตรงนี้เป็น8กิโลแล้วนะ8กิโล4 3 12 12กิโล12 13อันนี้13กิโล โอ้โลกว่า2กิโลกว่า13แล้วนะ13 13 โลกว่า5 โลกว่า13กับ5 18 18แล้วนะ18อีก3 กิโล4 กิโล18 19 20 21 22 กิโล คุณผู้ชมครับถ้า22 กิโล โลละ20 บาท เอาถูกเอาไว้ก่อนนะเราไม่ดราม่าเราไม่โลกสวย10 กิโล200 20 กิโล400อีก2 กิโลเมื่อกี้นี้440 บาท คุณผู้ชมคิดว่าถ้าเราได้แบบนี้ทุกวันวันละ400 400 500 บาทน่ะ ดีกว่าเราไปทำงานประจำไหมดีกว่าครับ อันนี้ หน่อไม้เราหน่อไม้ไผ่กิมซุงสวนไผ่ทองสุกดีของเราเพียงแค่เริ่มต้น ยังไม่ถึง1 ปี เริ่มได้ผลผลิตขนาดนี้นะครับเดี๋ยวมันจะแตกแขนงจะออกมาอีกมากมาย แล้วถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเกิดเราขายได้กิโลละ40 บาทละนะครับ10 กิโล400 20 กิโล800 880เกือบ 1,000 บาท คุณผู้ชมคิดเห็นเป็นอย่างไรว่าหน่อไม้กิมซุงไผ่กิมซุงเนี่ย มันน่าทำไหม มันน่าจะตอบโจทย์ เราได้ไหมมันน่าจะมีรายได้ให้เราสร้างรายได้ให้เราตลอดปีตลอดเดือนได้ไหม นะครับ คลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อแชร์ต่อนะครับกดคอมเมนต์มาคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวนไผ่ทองสุกดีลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย